รวมหัวปกป้องผีไอ้แดงอยู่ละสิ
เฮ้ย มึงเป็นใครวะอย่าพูดอะไรพล่อยๆนะเว้ย เฮ้ย สภาพอย่างนี้มึงก็จะทำเขาลงอ่ะเนี่ย
โอ้ไอ้ควย
ฮะไอ้ควย
ไอ้ควย
ควยไหนวะ
ศิษย์อาจารย์คำหมอผีอาคมที่ปราบผีมาแล้วนักต่อนัก
มึงมาทำไม
เอ้า กูเป็นหมอผีก็ต้องมาปราบผีสิวะ หรือว่ามึงจะให้กูมาทำกล้วยบวชชีให้แดกเอ๊ะ กูมาเสนอตัวปราบผีไอ้แดงให้ โดยไม่คิดค่าจ้าง
ไม่คิดค่าจ้างด้วยเหรอ
ค่าจ้างนะมันเรื่องเล็ก
แล้วถ้าไม่ได้
เรื่องใหญ่
นี่ กูว่ามึงกลับไปซะเถอะ ที่เนี่ยไม่มีผีมึงปราบหรอก
ถ้าพวกมึงคิดเห็นเช่นนั้น กูก็จะไม่ฝืน แต่มึงจงจำไว้ว่าสักวันหนึ่งมึงต้องคิดถึงกู ไอ้ควยกลับ
ไอ้นี่ก็นั่งบ้าไม่กลับบ้าน